สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาจัดกิจกรรมแจกซองอั่งเปา True Money Wallet ให้กับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ โดยสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะทำการแจกซองอั่งเปามูลค่า 141 บาทนะครับให้กับเพื่อนๆจำนวน 100 คนนะครับเป็นแบบสุ่มจำนวนเงินนะครับก็สำหรับซองอั่งเปานี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะมากดรับกันได้แบบฟรีๆเลยนะครับโดยมีเงื่อนไขอยู่ว่าหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้นะครับมีการกดไลค์ถึง 100 ไลค์นะครับผมก็จะนำลิงก์ซองอั่งเปา True Money Wallet อันนี้เนี่ยไปวางไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับก็ถ้าใครนะครับที่ ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่เนาะก็ช่วยกันกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ช่องของ CHOKUN Channel นะครับผมจะได้มีกำลังใจในการจัดกิจกรรมแจกซองแบบนี้อีกนะครับโอเคขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับได้รับซองอั่งเปา True Money Wallet จากผมทุกๆคนเลยนะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแอปในการหาเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ดีๆกันนะครับสำหรับแอปเกมเกมนี้เนี่ยมีชื่อว่า Happy Rummy นะครับเป็นแอปเกมเล่นไพ่ดัมมี่ไพ่แคงบนมือถือนะครับซึ่งเป็นแอปเกมฟรีที่เราสามารถลองดาวน์โหลดไปเล่นกันได้ทุกคนเลยนะครับ สำหรับแอปนี้เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเล่นเพื่อเก็บสะสมคะแนนไปแลกเป็นของรางวัลได้เนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับแอปนี้เนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้หลากหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บสะสม point หรือว่า เหรียญ coin ในเกมนะครับนำไปแลกเป็นบัตร True Money หรือว่าบัตรเติมเงินมือถือหรือว่าจะเป็นการเข้าร่วมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ภายในเกมนะครับก็คือในเกมนี้เนี่ยเขาจะมีการจัดแข่งขันทัวร์นาเมนต์ทุกๆวันทุกๆสัปดาห์เลยนะครับซึ่งแต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันก็จะได้รับของรางวัลที่แตกต่างกันออกไปนะครับบางทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็จะได้รับบัตร True 5,000 7,000 9,000 แบบนี้นะครับก็เพื่อนๆสามารถมาติดตามกันได้เนาะสำหรับแอปนี้นะครับใครยังไม่รู้จักเนี่ยลองโหลดไปเล่นกันดูได้เลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เขามีเป็นกิจกรรมสุขสันต์วันพ่อนะครับก็คือเป็น กิจกรรมที่เราเนี่ยเพียงแค่เราล็อกอินนะครับเราก็จะได้รับทันที50 coin นะครับกิจกรรมนี้เนี่ยก็ เพื่อนๆสามารถมาร่วมสนุกกันได้นะครับเพียงแค่ทำการล็อกอินเราก็จะได้รับรางวัลแล้วนะครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นกิจกรรมการสุ่มเหรียญ coin ให้กับเรานะครับกิจกรรมอันนี้เนี่ยเราจะต้องไปเข้าเล่นเกมในห้องต่างๆนะครับผมครบ5 ครั้งเนาะเราก็จะมีโอกาสสุ่มรับของรางวัลได้1ครั้งนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะสามารถรับอันนี้เนี่ยได้มากสุด10 ครั้งต่อ ID นะครับผม แล้วก็อีก1ทัวร์นาเมนต์นะครับที่จะมาอัปเดตกันก็คือกิจกรรม ศึกชิงแชมป์ไพ่แคงสมัยที่ 3 นะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์อันนี้เนี่ยเราจะสามารถได้รับเงินรางวัลเนี่ยสูงสุด 2,500 True Money ต่อการแข่งขันเลยนะครับทัวร์นาเมนต์อันนี้จะจัดขึ้นวันที่ 5 นะครับผมวันที่ 5 เดือน 12 เนาะ สำหรับทัวร์นาเมนต์อันนี้นะครับรางวัลที่ 1 เราจะได้รับบัตร True Money จำนวน 2,500 บาทนะครับอันดับที่ 2 ก็จะได้รับบัตร True Money 1,500 บาท อันดับที่ 3 ก็จะได้รับบัตร True 1,000 บาท นอกจากนี้เนี่ยอันดับที่ 4 เป็นต้นไปเนี่ยก็ยังได้รับของรางวัลอยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถมาเลื่อนอ่านรายละเอียดได้ ถ้าใครที่สนใจจะเข้าร่วม ก็เพียงเพื่อนๆกดลงทะเบียนนะครับ จะเสียเพชรในการลงทะเบียนอยู่ที่ 50 เพชรนะครับ เพชรเนี่ยหาได้จากการทำภารกิจรายวันนะครับ หรือว่าจะเป็นการล็อกอินเนี่ยเราก็สามารถที่จะได้รับเพชรเช่นเดียวกันเนาะ โดยเราสามารถกดไปที่ตรงนี้ได้นะครับ ศูนย์ภารกิจตรงนี้นะ มันก็จะมีเป็นทั้งภารกิจรายวันรายสัปดาห์นะครับ ให้เรามาเลือกทำกัน แต่ละภารกิจก็ขึ้นอยู่กับความยากง่าย นะครับผมยังไงก็ลองมาทำกันได้นะครับ แล้วก็ใครที่สมัครเข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้กรอกโค้ดเพื่อรับเหรียญ coin ฟรีเนี่ยสามารถกดตรงคำว่าเชิญนะครับ ด้านบนขวาตรงนี้เพื่อเข้ามากรอกรหัสเชิญได้นะครับผมหลังจากกดก็จะได้รับเหรียญ coin นะครับ ซึ่งสะสมครบ 3,000 เหรียญสามารถนำไปแลกเป็นค่าโทรได้ 30 บาทนะครับผมก็อย่าลืมมากรอกกันด้วยเนาะ โอเค ทีนี้ภายในเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีเกมให้เราเล่นเนี่ยเยอะมากๆนะครับ เกมที่เล่นง่ายที่สุดนะครับสำหรับคนที่เล่นไพ่ไม่เป็นก็จะเป็นเกมสล็อตนะครับสล็อตเนี่ยก็ง่ายๆเลยเนาะเราแค่เข้ามาแล้วก็เลือกจำนวนเดิมพันที่เราจะเดิมพันแล้วก็กด spin แค่นั้นเองนะครับ ถ้าเรา spin ครบ 10 รอบเนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญ coin ด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าเรา spin ไปเฉยๆฟรีๆ นะครับ เนี่ยเราสามารถเลือกปรับเดิมพันได้ตามใจเราเลยนะครับ ก็มันมีโอกาสที่จะได้รับเงินรางวัลหรือว่าเหรียญทองเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับเกมสล็อตเนาะ ซึ่งเหรียญทองอันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถนำไปขายแลกเป็นเงินจริงได้ นะครับเกมนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นกลุ่ม Facebook เนาะเอาไว้ใช้ซื้อขายเหรียญทองนะครับก็เดี๋ยวผมมาบอกแล้วกันว่าเข้าตรงไหนนะครับถ้าใครสนใจอยากจะไปซื้อขายเหรียญทองเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถ ไปเข้าร่วมกลุ่ม Facebook กับเขาได้ นะครับผมโอเคทีนี้ต่อไปก็จะเป็นหมวดไพ่ดัมมี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นการสร้างห้องเล่นนะครับ แต่ว่าอันที่แนะนำจะให้เข้าไปเล่นเพื่อที่จะหาเหรียญ coin ก็จะเป็นอันนี้นะครับเป็น หมวดที่เขียนว่าทัวร์นาเมนต์ ก็สามารถเลือกเล่นได้นะครับ อย่างถ้าผมอยากจะเล่นดัมมี่ก็กดเข้ามาเนาะมันก็จะมีเป็น หมวดหมู่ในการเล่นเนี่ยหลายหมวดหมู่นะครับ ถ้าใครที่เป็นสายทัวร์นาเมนต์เนาะอยากล่ารางวัลใหญ่ก็เล่นหมวดนี้กับหมวดนี้ แล้วก็หมวดนี้นะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ใช่สายล่าทัวร์นาเมนต์นะอยากจะได้เหรียญ coin แบบน้อยๆ แต่ได้แน่ๆนะครับ ก็แนะนำเป็นอันนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราลองกดเข้ามาดูกันเนาะ ในหมวดอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการแข่งขันกับผู้เล่นแค่ไม่กี่คนนะครับ ซึ่งถ้าเราชนะได้เราก็จะได้รับเหรียญ coin อย่างเช่นเราแข่งกับผู้เล่นอีก 7 คน ถ้าเราชนะเราก็จะได้รับ 400 coin ประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้ก็ใช้การลงทะเบียนอยู่ที่ 10 เพชรนะครับผม ก็ถ้าใครที่อยากจะฟาร์มเหรียญ coin จากเกมเกมนี้ก็สามารถเข้ามาเล่นในหมวดนี้ได้เลยนะครับผม โอเค ส่วนสุดท้ายนะครับที่จะพาไปดูก็จะเป็นหมวดการแลกของรางวัลเนาะสำหรับใครที่อยากจะแลกของรางวัล เพื่อนๆสามารถกดมาที่เหรียญ coin ตรงนี้ได้เลยนะครับผม หลังจากกดมาปุ๊บก็ให้เพื่อนๆกดไปที่รูปนิ้วสีขาวๆนะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้าแลกของรางวัลนะครับ ซึ่งของรางวัลเนี่ยก็มีให้แลกอยู่แค่ 2 หมวดนะครับ ก็จะเป็นเงินเติมมือถือนะครับ เงินเติมมือถือเนี่ยขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ 5,000 เนาะ แต่ของเพื่อนๆบางคนอาจจะขั้นต่ำอยู่ที่ 3,000 นะครับ โดยเราสามารถเลือกค่ายมือถือที่เราจะเติมได้ มีตั้งแต่ AIS dtac แล้วก็ TrueMove นะครับ ซึ่งเขาจะนำของเนี่ยมาเติมสต็อกทุกๆ 9:55 กับบ่าย 1:55 คือถ้าใครอยากจะเข้ามาแลกเนี่ย เพื่อนๆก็จะต้องเข้ามาแลกตอนประมาณ 10 โมงเช้ากับบ่าย 2 นะครับ มันจะหมดค่อนข้างไวนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันมีคนเข้ามาแย่งกันแลกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ต่อไปจะเป็นหมวดแลกบัตรทรูเนาะ หมวดนี้ก็ถ้าใครเก็บสะสม coin ครบ 15,000 coin ขึ้นไปเนี่ย สามารถมาแลกได้นะครับ โดยที่ 15,000 coin ก็จะแลกเป็นบัตรทรู50 ได้นะครับอย่างของผมตรงนี้ผมมีอยู่ 49,900 นะครับ ผมจะเก็บให้ครบ 50,000 แล้วค่อยมาแลกเป็นบัตรทรู500 เนาะ เพื่อที่จะนำไปแจกเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครที่กดแลกบัตรทรูไปแล้วเนี่ย เพื่อนๆรอ 1 วันเนาะ หลังจากครบ 1 วันนะ ให้เพื่อนๆมากดตรงนี้นะครับคำว่าบันทึก เขาก็จะส่งรหัสบัตรทรูมาให้เราแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้งานได้ทันทีเลยนะสำหรับบัตรทรูอันนี้สามารถใช้งานได้ทุกใบเลยนะครับผมจ่ายจริงแน่นอนนะครับสำหรับแอปนี้ ถ้าใครที่ยังไม่รู้จักหรือว่าสนใจเนี่ยสามารถลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ แอปชื่อว่า Happy Dummy นะครับ สามารถ search หาได้ตามGoogle Play แล้วก็ iOS เลยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของ CHOKUN Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ